โอ
โอ
น้องโอที่ คุณทัศน์ส่งให้มาช่วยงานหรือเปล่าคะแล้วฉันจะเชื่อคุณได้ยังไงว่าทัศน์เขาส่งคุณมาจริงๆอะ
ต้องสะบัดขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วมันจะไม่ไปเลอะผลงานอื่นเหรอคะ
คุณไม่ได้ฟังที่ผมบีฟคราวที่แล้วเลยเหรอครับ
ไปกันต่อนะพวกเรา
จังหวัดเชียงรายน่าสนใจนะครับ ดอยช้างสวยงามมากครับ
Art Toy Collection The Blooming of Love ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความรักที่เบ่งบานของคนในครอบครัว
เธอรู้จักด้วยเหรอ มาทำงานกับฉันไหม ทัดเจ้าคนนี้
ตัวเองเอา อเมริกาโน่ไม่หวานเหมือนเดิมเนาะ ไปทำงานดีๆนะ
เอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ผมมาดริปกาแฟเล่นนะครับ ไม่ได้เปิดร้าน
ความรักคืออะไรฉันยังไม่แน่ใจเลย ฉันจะคิดคอนเซปต์งานออกไหมเนี่ย
วันใดที่ใจร้อน กลับมานอนในบ้านหลังเก่า ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่มีอะไรให้พักพิง
ความรักที่แท้จริงมันมีพลังในตัวมันเอง ถ้าเกิดเรามอบให้ใครสักคน สักวันหนึ่งเขาต้องสัมผัสได้ครับว่า ความรักที่เรามอบให้เนี่ย มันจริงใจแค่ไหน
เพียงคุ้มครองเธอจากสิ่ง
พี่ถามจริงๆเหอะ เราเหนื่อยไหมล่ะ
ผมมีคำตอบบางอย่างที่อยากจะได้จากโอครับ
แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า